จันทร์ภูเบศรหรือว่าพ่ออินครับผม
ตื่นเต้นจังเลย สวัสดีค่ะ น้ำฟ้าธัญพัฒน์ภัทรธีรชัยเจริญค่ะ รับบทเป็นแม่หญิงแพรจีนค่ะ
ได้ยินแล้วฮะได้ยินแล้วฮะได้ยินแล้วครับ
ค่ะ
เดี๋ยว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 เฮ้ย ยังไง
อ๋อไม่ไม่น้องไม่ได้ยิน แล้วเราจะแก้ปัญหาด้วยวิธียังไงดี
ยังยังยัง
มีไมค์ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
นุ้ย นุ้ย นุ้ยจะช่วยเขาแก้ปัญหาเดี๋ยวเขาจัดการเรียบร้อยแล้ว
เออให้เขาดูแลกันเองดีกว่าเรามันส่วนเกินไง
เอาไม่ไม่
ไงพี่
อันนี้ไม่ต้องช่วยเขาหรอกถ้าเขามีปัญหาไม่ต้องช่วยเขาหรอกปล่อยเขาปล่อยเขาเลย
สวัสดีครับผมเด่นคุณนะครับรับบทเป็นเจ้าฟ้าพรหรือกรมพระราชวังบวรครับ
สวัสดีครับผมเกรท วรินทรนะครับรับบทเป็นเจ้าฟ้าเพชรหรือว่าคุณหลวงท้ายสระครับ
รอนภัทรพลโตอุ่นนะครับรับบทเป็นเพิ่มครับเดี๋ยวรอน
สวัสดีค่ะจ้าจ๋าแดนดาวยมาภัยค่ะ รับบทเป็นอึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องจุ๊บแจงนะคะ เด็กใหม่ค่ะ รับบทเป็นน้องจวงนะคะ
เด็กใหม่เหรอพี่จุ๊บแจง
ใช่ค่ะน้องนุ้ย
รุ่นพี่ไม่ใช่เข้าวงการนะรุ่นพี่เหรอออกจากวงการเดียวแล้วนะ
เขาบอกว่ารุ่นพี่อะ power O ค่ะ ไม่ใช่ power tree ค่ะ power O ค่ะ
เชิญคุณแม่ฮะ
อุ๊ย ทำไมเรียกน้องจุ๊บแจงแล้วเรียกคุณแม่ สวัสดีค่ะ อัมพาภูสิทธิ์นะคะ หรือไม่ก็
แม่ปริก
อีแม่ปริก เดี๋ยวก็อีปริก เดี๋ยวก็แม่ปริก เดี๋ยวก็ยายปริก แต่ชอบทุกชื่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ซินภัทรากรค่ะ รับบทแม่แก้วค่ะ